สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรียังมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนการซ่อมแซม ประตูระบายน้ำที่บางโฉมศรีนะครับที่จังหวัดสิงห์บุรีก็มีอุปสรรคหลายอย่างนะครับ ติดตามรายงานล่าสุดกับคุณทิคำพรอยู่กำเนิดรายงานมาจากลพบุรีครับ
ค่ะ คุณนิคำพรเชิญค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ คุณเชิงชาย คุณขวัญชนกครับ ปัญหาสำคัญในการซ่อมแซมประตูระบายน้ำบางโฉมศรีวันนี้ คือการเดินทางลำเลียงกล่องหินเข้าสู่พื้นที่ค่ะ และอาจจะทำให้ภารกิจนั้นไม่สามารถแล้วเสร็จได้ภายใน 15 วันตามกำหนดการเดิมนะคะ และชาวบ้านจังหวัดลพบุรีเองก็ยังคงต้องทนกับภาวะวิกฤตน้ำท่วมที่ยังคงแผ่ขยายวงกว้างค่ะ อำเภอท่าวุ้งวันนี้นะคะมีชาวบ้านที่ทิ้งบ้านไปได้ใช้โอกาสช่วงวันหยุดกลับมาเก็บข้าวของและดูสถานการณ์น้ำกันจำนวนมากค่ะ แต่ปัญหาหนึ่งที่เราพบเจอนะคะ คือยังคงมีผู้สูงอายุที่ห่วงข้าวของ ไม่ยอมทิ้งบ้านอยู่ตามบ้านเรือนด้านในอีกจำนวนมากค่ะ เช่นคุณยายบุญธรรมวัย 76 ปีคนนี้นะคะ ที่ดึงดันจะลงน้ำเพื่อเข้าบ้าน ที่ตอนนี้บ้านเองก็ถูกน้ำท่วมแทบมิดหลังคา เพื่อจะเข้าไปเอาโทรทัศน์และผ้าถุง หลังจากที่หลานสาวพาหนีน้ำไปอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
คอไม่ดีใหญ่เลย
ห่วงของเหรอยาย
นั่นแหละ ห่วงของ ห่วงของมากกว่าชีวิตแล้วแหละ
ส่วนความคืบหน้าในการเร่งชะลอน้ำที่ประตูระบายน้ำบางโฉมศรีการปฏิบัติการวันที่ 2 วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้ใช้รถดัมนำหินลงกล่องนำกล่องหินลงช่องขาดโดยตรงค่ะแทนการใช้รถแบ็คโฮแล้วก็ทิ้งกล่องหินได้เพียงแค่ฝั่งเดียวนะคะเพราะเกรงว่าคอนกรีตบริเวณประตูระบายน้ำนั้นจะทรุดตัวเพิ่มจนถึงวันนี้ทิ้งตะข่ายหินไปแล้วถึง200 กล่องวิศวกรกรมชลประทานที่ควบคุมงานนั้นบอกว่าเจ้าหน้าที่จะทิ้งกล่องหินทั้งวันค่ะตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มและภายใน 3-4 วันหลังจากนี้เราจะสามารถมองเห็นยอดหินโผล่เหนือน้ำอุปสรรคนั้นยังมีเพียงแค่อย่างเดียวค่ะคือการลำเลียงหินเข้าออกพื้นที่จากบริเวณถนนสายเอเชียจนถึงประตูระบายน้ำ ยาวไป 5 กิโลเมตรมีเต็นท์ที่พักอาศัยของชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมตั้งอยู่จึงสามารถใช้เวลาในการทำขนส่งนั้นได้ยากนะคะส่วนปริมาณน้ำที่ประตูระบายน้ำบางโฉมศรีวันนี้ดูจากระดับสายตาจะเห็นคราบน้ำลดลงไปประมาณ 5 เซนติเมตรซึ่งตามแผนงานการทิ้งกล่องหินนั้นจะเสร็จสิ้นได้ภายใน 15 วันค่ะและเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนนะคะวันนี้บริษัทไทยเบเวอเรจได้นำแท้งน้ำขนาดใหญ่พร้อมน้ำดื่มมาให้บริการชาวบ้านใน 6 ตำบลของอำเภอท่าวุ้งค่ะ ส่วนความคืบหน้าในการช่วยเหลือหมูนะคะที่กำลังจะตายยกฟาร์มในตำบลโพเก้าต้นวันนี้หลายหน่วยงานเองก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็นำออกมาได้บางส่วนค่ะติดตามจากรายงาน
คุณผู้ชมคะดิฉันได้กลับมาที่ฟาร์มหมูของครอบครัวเม่งรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ได้มีการช่วยเหลือหมูออกมาแล้ว 18 ตัว และข้างหลังดิฉันนะคะ ที่เหลืออยู่อีก 11 ตัวนี้นะคะ ก็มีอาการปอดอักเสบอย่างรุนแรง บางตัวเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้แค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ หมูแม่พันธุ์น้ำหนักกว่า 200 ถึง 250 กิโลกรัมที่ช่วยออกมาจากคอกได้เมื่อคืนนี้ 34 ตัว และตายทันที 5 ตัว ที่มีชีวิตรอดและอยู่ในสภาพแข็งแรง 18 ตัว ก็ขายให้กับคนที่มาช่วยตัวละ 5,000 บาท อีก 11 ตัวที่นอนลอยคออยู่ในน้ำสูงถึงหน้าอก ยังคงอยู่ในสภาพที่อ่อนแรง เขาอยู่ในภาวะติดเชื้อในปอดจนปอดอักเสบ ลุกลามไปถึงระบบการหมุนเวียนของเลือดที่ทำงานผิดปกติ จนสีผิวของมันกลายเป็นสีแดงทั้งตัวบางตัวที่อาการรุนแรงมากนอนนิ่งไม่เคลื่อนไหวและไอตลอดเวลา ซึ่งคาดว่าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงค่ะ
ชิ้นส่วนของปอดเนี่ยเป็นเหมือนกับฟองน้ำนะครับ ทีนี้มันเป็นแข็งหมดแล้วมันไม่สามารถที่จะยืดหยุ่นได้แล้วครับ มันก็หายใจลำบากขึ้นลำบากขึ้นก็ไอแขกแขกเดี๋ยวแป๊บเดียวมันอ้าปากแล้ว แล้วมันหายใจไม่ไหวมันก็ตาย
บางตัวที่ดูเหมือนแข็งแรงเดินไปมาได้ก็อยู่ในอาการหิวโหยเพราะไม่ได้ทานอาหารมานานกว่า 7 วัน พยายามกัดแทะเรือที่เรานั่งอยู่ การให้อาหารก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะน้ำที่ท่วมสูง มันจึงทานได้แต่น้ำ และหากเป็นอย่างนี้ไปอีก 1-2 วัน ก็จะทยอยตายจนหมดค่ะ
กินไม่ได้นอนไม่หลับก็หมูนี่แหละ ทรมานทรกรรมไปไหนก็ไปไม่ได้วนเวียนอยู่แต่อยู่ในนี้แหละ เดินไปเดินมาก็ตายเดินไปเดินมาก็ตาย
ตอนนี้ครอบครัวเม่งลักต้องการความช่วยเหลือจากภาครัฐและหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องงบฉุกเฉิน ที่จะนำมาจ่ายเป็นค่าแรงให้กับลูกน้องที่เหน็ดเหนื่อยมานานหลายวัน สมบัติยะรังวงถ่ายภาพ เป็นจมาศอักษรนิตทีมข่าวสังคมรายงาน
วันนี้นะคะแม้ว่าความช่วยเหลือจะมาถึงพื้นที่จังหวัดลพบุรีมากขึ้น แต่ว่าชาวบ้านเองก็ยังคงทวงถามถึงที่อพยพที่เป็นรูปธรรมหรือว่าเป็นหลักแหล่งใกล้กับท้องถิ่นเดิมของพวกเขาค่ะ คุณเชิงชายคุณขวัญชนกคะ
ขอบคุณคุณที่คำพรค่ะก็น่าเห็นใจชาวบ้านเหลือเกินนะคะ
ครับ